ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ผม BlueWater นะวันนี้เราจะมาเอาของฟรี เป็นหมวก Econo เนาะเป็นหมวกที่มีรูปโลโก้ Robux อยู่บน หมวกนั่นแหละฮะก็วิธีรับให้เราเข้า promo code นะฮะและใส่โค้ดตามผมนะครับ ECONOMYEVent นะฮะ2021 เนาะ นี่นะฮะแล้วกดไถ่ถอนเลยนะครับ นี่แลกรหัสโปรโมชั่นสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ลักษณะของหมวกกันเลยเนาะ ก็เดี๋ยวผมต้องนี่เวอร์ชันเดสก์ท็อปก่อนนี่แล้วก็ไปที่โปรไฟล์นะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิสัญลักษณ์เนาะ อวตาร นี่นะครับ เรามาอยู่ในอวตารแล้วเนาะ ก็ให้เรานั้น จริงๆแล้วไม่ต้องบอกก็ได้นะเป็นหมวกฟรีนะฮะก็ เนาะเป็นหมวกทีมเศรษฐกิจนะฮะ เอาผมออกก่อน นี่นะครับ มันก็จะเป็นหมวกแบบนี้เลยเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะเท่น่าดูเลยนะ มี Robux ด้วย ผมชอบ Robux โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง BlueWater ด้วยนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมเข้ากลุ่ม Discord ซื้อเสื้อผมด้วยนะ บุย